ค่ะไปต่อกันที่เรื่องของการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดหนองคายค่ะทางเทศบาลตำบลโพนพิสัยและองค์การบริหารส่วนตำบลจุมพลนะคะได้จัดให้มีการนับคะแนนและประกาศผลการสำรวจเจตนารมณ์ของประชาชนโครงการรวมเทศบาลตำบลโพนพิสัยกับองค์การบริหารส่วนตำบลจุมพลค่ะเปลี่ยนแปลงฐานะการเป็นเทศบาลเมืองโพนพิสัยนะคะซึ่งการนับคะแนนค่ะประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอโพนพิสัยนะคะมีการนับคะแนนและประกาศผลการสำรวจเจตนารมณ์ของประชาชนโครงการรวมเทศบาลตำบลโพนพิสัยกับองค์การบริหารส่วนตำบลจุมพลค่ะและเปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเทศบาลเมืองโพนพิสัยนะคะหลังจากที่ได้มีการสำรวจทั้งสองพื้นที่ให้เป็นไปตามหนังสือของกระทรวงมหาดไทยนะคะโดยมีนายแพทย์สรรสุนทรธนกุลค่ะนายกเทศมนตรีตำบลโพนพิสัยนายสุพจน์ฉันทพจน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจุมพลค่ะพร้อมทีมบริหารของทางเทศบาลตำบลโพนพิสัยทีมบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลจุมพลและก็ประชาชนจำนวนมากนะคะที่เข้าร่วมสังเกตการนับคะแนนในครั้งนี้ผลการนับคะแนนของประชาชนค่ะปรากฏว่าส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเทศบาลเมืองโพนพิสัยค่ะ
ซึ่งทางด้านนายแพทย์สรรสุนทรธนากุลนายกเทศมนตรีตำบลโพนพิสัยก็ได้กล่าวถึงการยกฐานะเทศบาลตำบลโพนพิสัยให้เป็นเทศบาลเมืองโพนพิสัยนะคะว่าเกิดขึ้นมานานสิบกว่าปีแล้วก็เคยมีการพยายามที่จะทำโครงการนี้มาแล้วครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าในช่วงนั้นนะคะมีข้อจำกัดหลายด้านทำให้ไม่ผ่านข้อจำกัดสำคัญในครั้งก่อนนะคะก็คือด้วยจำนวนสมาชิกที่มีจำนวนมากเนื่องจากตำบลจุมพลเป็นตำบลขนาดใหญ่และก็มีจำนวนหมู่บ้านถึง ยี่สิบหก หมู่บ้านด้วยกันสมาชิกสภามี ห้าสิบสอง คนถ้ายกฐานะเป็นเทศบาลแล้วก็จะเหลือเพียงแค่ ยี่สิบแปด คนค่ะนี่จึงเป็นปัจจัยหลักนะคะที่ทำให้การดำเนินการในครั้งก่อนหน้านี้มีการติดขัดในประเด็นนี้แต่ว่าตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงฐานะให้เป็นเทศบาลเมืองโพนพิสัยค่ะ